สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆสำหรับเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องที่เราจะเล่านี้เกิดขึ้นตอนที่เรายังเรียนอยู่ประถม เพื่อนของเราเป็นคนเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง มันชื่อว่าโม แต่ว่าเราก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย เราคิดว่าทุกคนก็น่าจะต้องผ่านกิจกรรมนี้มา นั่นก็คือกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ ถ้าในความคิดของเรานั้น เราก็มองว่ากิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือนี้ ก็เป็นกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนาน สร้างความสามัคคี ฝึกความอดทนแต่ใครจะรู้ไปเล่าว่ากิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือนี้ จะสร้างความหลอนเอาไว้ด้วย ดังเช่นเรื่องที่เราจะเล่าต่อไปนี้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนที่เรายังเรียนอยู่ป หก ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทางโรงเรียนจัดกิจกรรมลูกเสือให้กับนักเรียนในแต่ละช่วงชั้น คือนักเรียนที่อยู่ป หนึ่ง ถึงป ห้า นั้น ทางโรงเรียนก็จะจัดกิจกรรมกันที่โรงเรียนค่ะ ไม่ได้มีการพักค้างแรม แค่มาร่วมกิจกรรมในตอนกลางวันเท่านั้น แต่สำหรับนักเรียนชั้นป หก นั้น ก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่สุดในโรงเรียน เพราะโรงเรียนที่เราเรียนนั้น เป็นแค่โรงเรียนประถมค่ะ พอทางโรงเรียนจัดกิจกรรมให้น้องๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาถึงคิวของพี่ป หก ค่ะคุณครูก็แจ้งว่าพี่ป หก นั้น จะไปจัดกิจกรรมกันนอกสถานที่ คือจะเป็นสถานที่เอาไว้สำหรับไปจัดค่ายลูกเสือโดยเฉพาะ ทั้งโรงเรียนในจังหวัดและต่างจังหวัด ก็จะแวะสลับสับเปลี่ยนกันเข้ามาใช้บริการที่สถานที่แห่งนี้ สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นสนามหญ้ากว้างๆ ที่โอบล้อมไปด้วยต้นไม้นานาชนิดบรรยากาศคือได้อารมณ์เหมือนผจญภัยจริงๆ เพราะการเข้าค่ายก็ต้องมีการเดินป่า เดินทางไกล และมีฐานกิจกรรมต่างๆให้ผจญภัยกัน สถานที่แห่งนี้จึงเหมาะที่สุดในการที่จะพานักเรียนไปเข้าค่ายลูกเสือค่ะ เมื่อถึงวันนัดหมาย เราก็เตรียมอุปกรณ์สัมภาระทุกอย่างพร้อม ครูก็นัดหมายให้ไปเจอกันที่โรงเรียนก่อนและทางโรงเรียนก็จะพาขึ้นรถสองแถว มุ่งหน้าสู่ค่ายลูกเสือ ไปถึงเราก็เห็นว่ามีกลุ่มนักเรียนจากโรงเรียนอื่นมาเข้าค่ายอยู่ที่นี่แล้วเหมือนกัน แต่ทางโรงเรียนอื่นนั้นก็น่าจะจัดมาก่อนแล้ว วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่สองของเขา สำหรับการเข้าค่ายลูกเสือของโรงเรียนของเรานั้น ก็จะจัดการสามวันสองคืน ไปถึงเขาก็จะแบ่งโซนเอาไว้ให้ว่าโรงเรียนไหนอยู่ตรงไหน เรากับโมนั้นก็จะอยู่หมู่เดียวกันค่ะ โรงเรียนของเราก็จะกางเต็นท์กันตรงลานสนามหญ้า ในวันแรกที่ไปถึงนั้นก็ไม่ได้มีอะไร ก็เข้าร่วมกิจกรรมตามที่ทางโรงเรียนได้จัดให้ตามปกติ เราจะอธิบายบรรยากาศในคืนแรกที่เข้าค่ายก่อน แต่ละหมู่นั้นก็จะนอนแต่ละเต็นท์เลยค่ะ ในช่วงนั้นบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะหนาวเย็นหน่อย แล้วยิ่งตกดึกเนี่ยก็ยิ่งวังเวงมาก ทำให้หลอนวังเวงขนลุกไปหมด เรานอนอยู่ในเต็นท์ไม่กล้าจะออกไปไหนเลย จนพอคืนที่สองนั้น ด้วยความที่เราเพลียมากจากการเข้าฐานกิจกรรม ทำให้พอหัวถึงหมอนก็หลับเลยค่ะ ไม่ได้สนใจใครทั้งนั้น จนเรามารู้ข่าวก็น่าจะประมาณตีห้าได้แล้ว เพื่อนก็มาปลุก เพราะเราต้องตื่นออกกำลังกายกัน แต่ทีนี้แหละเพิ่งมารู้ตัวว่าโมนั้นได้หายตัวไป เราและเพื่อนก็เดินหาแต่แถวห้องน้ำ เดินหาแถวเต็นท์เพื่อนคนอื่นๆ ก็ไม่เจอค่ะ จนสุดท้ายก็ต้องไปแจ้งให้ครูทราบ ทางครูก็เครียดหนักมาก เพราะไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ยิ่งเกิดกับนักเรียนด้วยก็ยิ่งเครียดหนัก ทางครูนั้นก็จัดแบ่งหน้าที่กันออกตามหา ร่วมกับเจ้าหน้าที่ด้วย บริเวณที่เราไปพักนั้นค่อนข้างจะกว้างมากค่ะ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่า จึงทำให้การค้นหาค่อนข้างที่จะลำบากหน่อย ส่วนนักเรียนคนอื่นๆนั้น ครูก็จะให้อยู่ในที่ครูจัดไว้ให้ ไม่ให้ใครออกไปไหนมาไหนอีก เราก็ได้แต่คอยและขอให้โมกลับมาอย่างปลอดภัย จนกระทั่งการค้นหาก็ผ่านไปครึ่งค่อนวันแล้ว ทางผอ.ค่ายก็เริ่มที่จะท้อใจแล้วค่ะ ถ้าหากว่ายังหาไม่เจอเนี่ยก็ต้องโดนผู้ปกครองดุด่าว่ากล่าวเป็นแน่ เพราะการจัดกิจกรรมนอกสถานที่แบบนี้ ทางโรงเรียนจะต้องเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบทุกอย่าง จนกระทั่งในที่สุด การค้นหาก็ใช้เวลาไปกว่าสิบชั่วโมง ซึ่งก็ถือว่านานมากสำหรับที่เด็กคนหนึ่งหายตัวไปอย่างโดดเดี่ยว โดยที่ไม่ได้กินไม่ได้ทานอะไรด้วย และก็ไม่รู้ว่าโมนั้นจริงๆแล้วได้หายไปตั้งแต่ตอนไหนแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ก็นำตัวโมออกมาจากป่าได้อย่างปลอดภัย โดยที่สภาพของโมนั้นหมดเรี่ยวแรง หน้าซีดปากซีด ณ ตอนนั้นก็ไม่มีใครได้สอบถามอะไร ก็รีบนำตัวโมส่งโรงพยาบาลก่อน จนกระทั่งค่ายลูกเสือก็ต้องปิดค่ายลงด้วยความที่เศร้าหมอง ไม่ได้มีความสนุกสนานดังเช่นก่อน แต่ในวันนั้นมันก็ต้องเป็นวันที่เราต้องเดินทางกลับอยู่แล้ว พอกลับมาถึงบ้าน เราก็ยังไม่รู้ข่าวเลยว่าจริงๆแล้ว เรื่องราวมันเป็นอย่างไร โมก็ไม่ได้มาเรียนอยู่เป็นอาทิตย์ จนเราได้มีโอกาสไปเยี่ยมโมที่บ้าน คือโมก็ออกจากโรงพยาบาลแล้ว แต่ก็กลับมาพักอยู่ที่บ้านอีก และพอเรารู้ว่าเพื่อนเจออะไรมาบ้าง เราก็เลยเข้าใจและสงสารโมมาก เธอน่าจะจิตตกและมีอาการหลอนไปด้วย โมก็เล่าให้เราฟังว่า ในคืนนั้นโมปวดฉี่ ก็เลยลุกออกจากเต็นท์เพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำ ด้วยความที่เกรงใจเพื่อนก็เลยไม่กล้าปลุกใครให้ไปเป็นเพื่อน ก็เลยเดินไปคนเดียว โดยที่ตัวเองนั้นก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรละมั้ง จนกระทั่งฉี่เสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะเดินกลับ แต่โมกลับได้ยินเสียงเรียกชื่อว่าโม โม โมก็เลยรีบขานรับ แล้วก็เห็นว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่เรานี่แหละ กวักมือเรียกให้เดินตามไป โมก็คิดว่าเพื่อนมาเรียกก็เลยเดินตามไปค่ะ แต่ยิ่งเดินไปเท่าไหร่ก็ยิ่งเข้าป่าไปลึกเรื่อยๆ จนสุดท้ายแล้วก็หาทางออกมาไม่เจอ ในตอนนั้นโมก็กลัวมาก ป่ามืดก็มืด มีเพียงแค่ไฟฉายแค่ดวงเดียวที่พกติดมา และไฟก็เริ่มจะอ่อนแล้ว โมก็เดินหาทางออกอยู่นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เพราะมันเหมือนว่าเดินวนไปกลับมาอยู่ที่เดิม ในตอนนั้นก็น่าจะประมาณตีหนึ่ง จนณตอนนี้แล้วโมก็ไม่รู้ว่าผ่านไปกี่โมงกี่ยามแล้ว เดินวนไปวนมาจนฟ้าเริ่มสว่างขึ้น โมก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อย อย่างน้อยๆฟ้าก็สว่าง ไม่น่ากลัวมืดมิดเหมือนเมื่อคืน โมก็เดินต่อไปเรื่อยๆ ด้วยความที่หิวและเหนื่อยล้า นี่ตอนนั้นสภาพจิตใจก็กลัววิตกมาก กลัวว่าถ้ายังคงหลงอยู่แบบนี้อีก คงจะต้องติดอยู่ในที่นี้ โมก็ร้องไห้ครวญคราง นึกถึงพ่อแม่อยากกลับบ้าน ด้วยความที่ยังเด็กก็ยังควบคุมสติตัวเองไม่อยู่ จนโมเดินไปเจอต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ด้วยความที่เหนื่อยล้า ก็เลยนั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่นั้น แล้วจู่ๆ โมก็เห็นว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าตาสวยอย่างกับนางในวรรณคดี โผล่มาจากทางไหนก็ไม่รู้ มาชี้บอกทางว่าให้เดินไปทางนั้น โมก็เลยรวบรวมพลังสุดท้าย เดินตามทางที่ผู้หญิงคนนั้นบอก จนในที่สุดก็มาเจอกับเจ้าหน้าที่ที่กำลังค้นหาโมอยู่ ด้วยความที่เหนื่อยล้าและเพลียมาก ก็เลยเป็นลมล้มพับหมดสติไปเลย แล้วก็มาฟื้นอีกทีก็ที่โรงพยาบาลนี่แหละ เราได้ฟังที่โมเล่าก็เริ่มสงสารเพื่อนและเป็นห่วงเพื่อนมาก แต่ก็โชคดีที่เพื่อนคนนี้กลับออกมาได้อย่างปลอดภัย และหลังจากนั้นมา โมก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่โมจะเปลี่ยนไป โมจะเป็นคนที่กลัวการอยู่คนเดียว กลัวการเข้าป่าเดินป่าคนเดียว กลัวการไปไหนมาไหนคนเดียว มันก็เลยกลายมาเป็นปมที่ฝังใจเขา เราเองก็สงสารเพื่อนมาก ไม่คิดเลยว่าโมต้องมาเจออะไรแบบนี้ จนทำให้ชีวิตของโมเปลี่ยนไปเลย ซึ่งณตอนนี้ทุกคนก็ยังสงสัยว่า ใครกันที่มาเรียกโมให้เข้าไปในป่าแห่งนั้น แล้วใครกันที่ช่วยโมออกมาจากป่าอาถรรพ์แห่งนั้นได้ คุณผู้ฟังทราบกันหรือไม่ ถ้าหากรู้คำตอบก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างคลิปนี้แล้วกันนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้ฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาข้างล่างคลิปนี้นะคะ และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมนะคะ ไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรา และสำหรับใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าเข้ามาได้ที่แฟนเพจเรื่องเล่าหลอนๆนะคะ ในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ